เชียร์ 2015 จากเมืองเทียนจิน ประเทศจีนนะครับ ทีมไทยชนะ ไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวันในเซตแรก 25-18 ก็ดูแล้ว 3 เซตน่าจะทำได้นะครับดูจาก ชื่อชั้นในขณะนี้นะครับไทยกับไต้หวัน ไต้หวันก็มีโอกาสเข้ารอบเป็นที่2ของกลุ่มถ้าไปชนะ ศรีลังกาและก็ฮ่องกงได้นะครับ โดยวันพรุ่งนี้ทีมไทยเจอฮ่องกง และ วันศุกร์เจอศรีลังกานะครับ
อนุมาเสิร์ฟครับ พลิกตะข่ายเปิดยาก double แน่แล้วครับเราดูสัญญาณอย่างนี้ คือจะเซตนะจะเซตแล้วมันออก double นะครับเล่น2จังหวะ
อนุมาเสิร์ฟครับ
โอ้โห หนักหน่วงครับยอด ลองได้ครับ นุสราทางนี้ครับโอ้โหจากเขาบล็อกดีครับลอยไปจากแดนหลังเลยครับ
บอลเซตของนุสราให้อนุมานั้นอาจจะต่ำไปนิดหนึ่งนะครับต้องพุ่งเข้าเร็ว ในบอลตกมาต่ำนี่ ทำให้ติดบล็อกนะครับ
ตัวเก่งอยู่ข้างหลังนะครับเฉินวันติงเซิร์ฟ พุ่งดีครับเสิร์ฟจี้ไปที่อนุมานี่
โอ้โห
เหนียวครับเหนียวบล็อกได้แต่ออกครับ
ปิยนุชเซตกลับหลังเลยนะครับมานะคือต้องขาดไว้ก่อนนะครับขาดเพื่อแก้ไขได้เกินนี่
ครับ ครับคือสังเกตเฉินวันติงเสิร์ฟจี้ไปที่อนุมานะครับ
นะครับมาดูหัตถยาบำรุงสุขครับเซิร์ฟ
หลอกว่าจะไหลหลังเคาะครับอ้าวหัตถยาเซตครับ
ต้องบิดตัวตีนะครับโอ้โห วันเร็วจังหวะยังไม่ค่อยได้ อ้าวโดนสวนนะครับลีซูยิง ดาวรุ่งอย่างชัชชุอรโมกศรีนั้น ไม่มีชื่อ
ครับไม่มีชื่อใน
แต่ว่าเดินทางไปด้วยเพราะว่าไปซ้อมนะครับซ้อมเพื่อเตรียมซีเกมส์ด้วย
ครับ ครับ
ตี เป็นถาประภัยพันธ์ล้น งัดมานุสราให้แดนหลัง พัดยังรองได้นะครับเฉินวันติง ติดงัดแล้วมาชก ตั้งให้โอ้โหไม่มีพื้นที่วิ่งเลยนะครับ
ครับ กระโดดตีอย่างเดียวไม่ได้ครับยืนแล้วกระโดด ยังอยู่ครับ หยอด
หยอดซะเลยโอ้โห
นี่ลูกสมองมาแล้วครับบินมาแต่ว่าหยอดครับน้องอ่อนครับ มีหนักมีเบา ครับไปพันครับเสิร์ฟ
สาวขอนแก่นนะครับ
โอ้โหรับยากแต่ว่าเซตได้
under ห่างครับโอ้ยตีใส่ตัวเลย
นี่ครับ
ว่า ลูกแก้ไขของเขานะครับเขาให้ลิเบโรหยางเมงหัวนั้น
ครับ
under
เบอร์9นะครับที่ตีเมื่อสักครู่นี้ครับ จางเฉินยิน
ลงไปรับเสิร์ฟแล้วนะครับปิยนุช เซตแรกก็คู่ขี้กันอย่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะหนีออกไป 6-4 โอ้โห
เนี่ยครับเจอปลื้มจิตบอลไปเข้าไป เหนียวแน่นนะครับสำหรับ แฟนคลับของวอลเลย์บอลสาวชุดนี้นะ ทุกคนมีแฟนคลับส่วนตัวหมดนะก็เดินทางไปเชียร์กันไม่ไกล
ผู้สื่อข่าวของเราคุณสอนสวรรค์ผู้วิจิตรก็ยังเดินทางไปนะครับ อยู่กับทีมชุดนี้ โอ้ย
นี่ครับมา พุ่งมาเลยนะครับช้างเฉินยินครับ เบอร์9ตัวตีคนหนึ่งนะครับเช่นเดียวกับเบอร์7เฉินวันติงอยู่ข้างหน้าทั้งคู่นะครับ4เท่าครับ
เสร็จที่แล้วเรา4เท่าอย่างนี้แล้วเราหนีเป็น 6-4 นะครับ
ครับมือเซตลงไปเสิร์ฟครับเสียเฉินยี่ ออกครับ
ออกเยอะ
เพิ่งจะเสิร์ฟเสียนะครับไต้หวัน
ดูว่าเราเสิร์ฟแล้วจะได้แต้มหรือเปล่านะครับขณะนี้หัตถยาลงมาครับ
อยู่ข้างหน้า เมตร80 เซนติเมตรนะครับหัตถยา
นี่ก็เมตร80นะครับเสิร์ฟปลื้มจิต ตั้งให้บอลหลังตีโอ้โหตีไปที่ข้างตัวของปลื้มจิต
ชิงจังหวะเล่นเร็วดีนะครับ มุมนั้นทะแยงนะครับ
เสิร์ฟครับชังเฉินยิน สราให้ไม่ถนัดแล้วครับมาตีไม่ได้ก็เลยต้องหยอด บล็อกได้อ้าว
อ้าวโอ้บล็อกอัดใส่ตัวเลยครับกระดอนกลับไปแรงครับ
หัตถยาครับขึ้นกับ
ครับ
ออนุมา
ได้ประโยชน์ของหัตถยาหน้าเซตเนี่ยครับหลายแบบเลยครับบล็อกก็ดี ครับนุสลาเสิร์ฟครับ โอ้โหพุ่งมาแบบนี้เปิดยังได้อยู่ครับแบบเขาตีดีครับแก้ไขดีมาก เยี่ยมจริงๆครับ หยางเมงหัวนะครับเมื่อสักครู่6 เท่าครับเซตนี้หนีไม่ออกครับยังหนีไม่ออก
นุสราครับให้หัวเสาโอ้โห
จับได้ครับ
นำครับ
เฉินวันติงเอาแล้วครับไต้หวันนำ7-6
นี่เขาเสิร์ฟแล้วได้แต้มนะครับเมื่อสักครู่ เราเป็นฝ่ายตามหลังแล้วครับ ยังเสิร์ฟอยู่เฉินยี่จู เปิดได้เข้าจุดเลยครับอย่างนี้ต้องไม่พลาดนั่นแหละครับ
ครับอนุมาครับ
ออนุมา สมบูรณ์แบบครับเพราะว่ารับเสิร์ฟเข้าจุดตั้งให้ออนุมาตี
เป็นลูกซ้อมเลยนะครับทแยงไป ลงเต็มใบครับ ดูครับนุสลา
เสิร์ฟหนักของออนุมาครับ ลงหรือเปล่าครับเซตแรกได้เอส1ครั้ง จบต่อนะครับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2015 ไทยกับไต้หวัน ไต้หวันนำ 8-7 ในช่วง
ครับ
technical timeout ครั้งแรกนะครับ
8 เท่าแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับ
เรารับบอล2ล้นไปนะครับ ไต้หวันตีมาแต่ว่าไม่เสียครับ หัตถยาเสิร์ฟ ลูกพุ่งลงมาอ้าวเกี่ยงกันเอาละสบตากันก็เสียแต้มเลยครับ
เอ้า โอ้โห ไปเกรงใจกันไม่ได้ครับวอลเลย์บอล
ครับ สบตากันไม่ได้ครับวอลเลย์บอล
โค้ช เกียรติพงษ์รัชตะเกรงไกรทำทีมได้แชมป์เอเชีย2ครั้งแล้วนะครับ
ครับ
อู้เหินครับบอลปลิว
ปล่อยครับ
ไม่มุดลงนะครับบอลมันเหินออกหลัง อัจฉราพรคงยศนะครับก็ ศิษย์เก่าโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี ตั้งให้ โยกไปหลังเลยโอ้โห แก้ไขนะครับถาประไพพันธ์นี่ตบไม่ได้นี่ โยกไปหลังให้ระดับเหนือศีรษะ เล่นยากนะครับ คิดเร็วทำเร็วนะครับถาประไพพันธ์
แต้มที่คาดไม่ถึงไต้หวัน เสิร์ฟจี้มาทางนี้ครับ ออก
ออก
ออกออกแหมลุ้นว่าทัชหรือเปล่าครับ
ไม่ทัชนะครับ
แหม
พี่ใหญ่ครับ
วันนาบัวแก้ว
34 แล้วนะครับโอ้โห น้อยคนครับอายุขนาดนี้จะเล่นวอลเลย์บอลอยู่นะครับ แต่ว่าใช้ประสบการณ์ในการเล่นลิเบโร่
เซตเองเลยครับอนุมาตี บล็อกออกไป เซตไปเกือบชิดตะข่ายครับอนุมาแต่ว่าอัชราพร อันนี้เป็นครั้งแรกในเซตนี้นะครับที่ทีมไทยนำ3คะแนนก็ทำให้ไต้หวันต้องขอเวลานอก ก็คู่ขี้สูสีเบียดมาแล้วมีนำด้วยนะครับไต้หวัน
เซตแรกเราไม่ได้ขอเวลานอกเลยนะครับ
ครับ
โดยโค้ชลินมิงฮุยนี่ ขอเวลานอก เร็วนะครับในเซตแรก
ฟังเสียงโค้ชออสนะครับ
นำ3คะแนนนะครับทีมไทยถาประภัยพันธ์เซิร์ฟดี หัวเสาแม่เฉินวันติง
ลูกมันแม่สปินไปเข้าทางพอดีครับเล่นเร็วเลยครับ มีบ่ออยู่ตรงนั้นพอดีครับ10-12ครับ
วันนี้ตูเซิร์ฟครับตาม2คะแนนไต้หวัน อู้เสิร์ฟระดับหน้าอกนะครับแต่ว่าเรารับได้ ตั้งแดนหลังครับเฉินวันติงโอ้โห เฉินวันติงนี่ครบเครื่องครับหัวเสาได้แดนหลังได้ จาก3เหลือแต้มเดียว
มาลูกจากแดนหลังครับ ตีอัด ตีใส่ทางด้านอนุมาเลยนะครับเฉินวันติง
เสิร์ฟต่อครับเวอร์นีตู
นี่ครับมาเต็มๆเลยครับหลอกครับว่าจะเล่นโค้งหลังครับ ไปหัวเสาครับ
อัชร
13-11 ครับ
ครับแต้มของอัชรพร2คะแนนครับเรานำโอ้โหเสิร์ฟพุ่งดีมาก
ครับนี่
เขาแก้ ตีแก้ด้วย รองทันครับนุสราเอ้าใครเป็นคนตั้งถาประไพพันธ์ให้ตี
จับได้ครับบล็อกเขา
คือพอไม่ใช่เซตแล้ว under แล้วนี่โอกาสติดหรือออกนี่ง่ายนะครับ
ฉางเฉินยินครับขึ้นมาสักครู่ ยังอยู่ที่12-13ครับ1คะแนน ตามอยู่นะครับมีเซตลงไปเสิร์ฟครับเสียเฉียนยี่
เสิร์ฟดีด้วยครับ ต้อง under บอลห่างแต่ว่าตบดีครับออนุมา
ครับ คือบล็อกคู่ครับเฉินวันติงกับทางด้านชางเฉินยินนะครับสูงทั้งคู่
นุสราต้องแก้โดยการ under นะครับไม่ได้เซตนะครับเมื่อสักครู่
ครับ ทีมไทยนำ2คะแนนครับ14-12ปลื้มจิตเซิร์ฟ ลูกมัน <laughs> เช็คได้ครับ ไม่รับออกไปครับ
เซตนี้คะแนนคู่คี่นะครับ
ครับ
เซตที่แล้วมีช่วงหนึ่งเรานำถึง6คะแนน15-9นะครับ
เสิร์ฟเสียบ้างครับ15-13
นี่ ถือว่าไต้หวันนี่ยกระดับขึ้นมาเลยนะครับเซตที่แล้วเรานำ15-9นี่15-13
คือโค้ชหลินของไต้หวันก็ให้สัมภาษณ์ก่อนนะครับว่า ต้องเกาะไปเรื่อยๆครับเกาะไปเรื่อยๆไม่ให้ทีมไทยนำห่าง เพราะไล่ยาก
คะแนนจากลูกตบ
ขาประภัยพันธ์
ครับตบวันนี้ เทนนิสขึ้นทำเอานะครับ
ชมกันต่อนะครับผ่าน technical timeout เราได้แต้มนะครับเมื่อสักครู่นี้17-13นุสลาเซิร์ฟนะครับ
เสียงเชียร์ทีมไทยนั้นดังนะครับคนไทยที่เป็นแฟนคลับแล้วก็ คนไทยที่อยู่ในอยู่ในเมืองเทียนจินนะครับ
มีเสียงนกหวีด
ผู้ตัดสินที่2ซุนจิงของจีนนะครับผู้ตัดสินที่1ทาเกชิของญี่ปุ่นนะครับ หัตถยา อยู่แถวหน้านะครับ เสิร์ฟไปหลังแต่ว่าเรารับบอลโค้งเร็วโอ้โห
นี่ ได้ครับหัตถยาครับ
เนี่ยนะครับที่มาแทน
นี่ครับ อัมพรครับ
คือปลื้มจิตยังอยู่ก็เล่นบอลลักษณะนี้นะครับแต่ว่า มีหัตถยามา
ดูครับ
เล่นบอลคล้ายกับ อภรย่าผา หอนุมา
อุ้ยลงครับผู้กำกับเส้นชี้ลงโอ้โหเอสเลยครับ
อ้าว โอ้โห
น้องออนอีกแล้วโอ้โหต้อง5แต้มครับ19-14แป๊บเดียวครับทีมไทยหนีไป5แล้ว ไต้หวันขอเวลานอกเลยครับ
ครั้งที่2แล้วนะครับ
ครับ
ถ้ามีภาพช้านี่ เห็นว่าลงยังไงแต่ว่าผู้กำกับเส้นนั้นยืนอยู่แนวเส้นข้างเขาเห็นนะครับ
ครับ ครับ ลูกนี้คือก็ต้องยอมแล้วครับเพราะแรงเร็ว
ช่วยด้วย 1-5 แต่ถ้าบอลมันหลุดมาเบอร์ 7อยู่นี่ตีฉีกเข้าในเยอะนะ
ให้ระวังหมายเลข7ก็คือเฉินวันติงนั่นเองครับ เสิร์ฟต่อนะครับหลังจากเอสไปเมื่อสักครู่ครับอนุมา10คราวนี้ติด19-15 ครับ
เปลี่ยนมือเซตนะครับ
ทาง
เสียเฉียนยี่พักครับ
เฉินวันติงก็ออกไปด้วยนะครับ
ครับส่งหยางยี่เฉินลงไปนะครับเนี่ยครับมือเซต
หลังยี่เฉินนี่สูงแค่166 เซนติเมตร
มือเซตปกติที่เสิร์ฟดีนะครับ
หลอกโอ้โห
หลอกสองจังหวะหลอกครับ
สนิทเลยครับ
บล็อกขึ้นไปแล้วครับทำอะไรไม่ได้ครับคิดว่าเล่นบอลกลาง
ข้างหน้าหลอกแล้วก็มาเป็นนี่ครับข้างหลังครับถาประไพพันธ์
เนี่ยครับ เนี่ยครับ หลอกครับ
โอ้แค่ไม่หลอกนี่ยังบล็อกยากครับ หัตถยาเซิร์ฟ
โค้งลงครับ หาแต้มนะครับต้องแก้ไข แก้ไขไม่ได้ครับ
คือเขามาจากแดนหลังนะครับเล่นบอลสูงก็ตะข่ายไม่ได้นะครับเมื่อสักครู่คือเข้ามาในแดนแล้วครับ
ครับ
ข้างสนามนั้นมีแพทย์ประจำทีมคือนายแพทย์ อีท
หมออีทนะครับ
ปลอประยูนนะครับก็เป็นนายแพทย์จาก ศูนย์บาเซมโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ
โรงพยาบาล ครับ ฉลับได้อยู่ครับนุสลา จ่ายมาทางนี้ครับ22-15
นำโอ้โห เผลอเดียวเดียวครับ7คะแนนแล้วครับจากที่แต้มเดียวนะครับ
แหม เหิน ออกไปครับ ทีมไทยเสิร์ฟเสียไป2คะแนนครับ คือ2แต้มเนี่ยบวก ไปให้กับทางด้านไต้หวันนะครับ เสิร์ฟเสีย
ดู ครับว่าเซตนี้ไต้หวันจะได้เกิน18หรือเปล่านะครับ under ให้ถาประไพพันธ์โอ้โห
อุ้ยแม่ทัชครับทัชครับตีหนักแล้วครับเข้าฝักแล้วตอนนี้ หนักหน่วงจริงๆ
ถึงตอนนี้น่าจะทำแต้มได้มากกว่าคนอื่นในทีมนะครับถาประไพพันธ์
ครับ ก็สลับกับน้องออนนะครับตีกันครับอ้าวโหเปลี่ยนชุดนี้ครับ
มาริกากับ
พรพันธ์
พรพันธ์
ครับ พักเลยครับถาประไพพันธ์
เซตที่แล้วเสิร์ฟครั้งแรกของพรพันธ์นี่ เสิร์ฟเสียนะครับ หรือว่าเซตนี้ลงมา เสิร์ฟ
เปิดได้ บล็อกได้ครับ อีกครั้งหนึ่งย้ำสลับแต่น้องออนเกี่ยวได้
เป็นแต้มไปแล้วนะครับ
อาจจะโดนขอบบนนะครับ จังหวะขึ้นบล็อกนั่นแหละครับ
16เฉินซูยาครับลงมา เฉินซูยา18 ปีเท่านั้นนะครับ178 เซน อู้เสิร์ฟดีครับ พรพันธ์ให้ตี under ครับเฉิน รับได้พรพันธ์วิ่งไปตั้งมีกระโดดหลอกแล้วตี มาริกา
ล็อก ครับ ถึงเชียร์ดังก็ขึ้นนะครับ
ก็เป็นแต้ม set point
ครับ เซตที่แล้วได้18นะครับไต้หวัน
เซตนี้ก็มีโอกาสได้18ถ้าได้แต้มนี้ครับก็จะได้บุก
ครับ อัชรพรครับ set point โอ้โห7 set point ครับ เปิดได้ โอ้สวยครับ
18ทีมไทยจะหยุด ไต้หวันแค่18แต้มหรือเปล่าครับมือเซต ตัวจริงมาแล้วครับเซียเชียนยี่
ต้องรอโฆษกประกาศก่อนนะครับ เฉินวันติงครับ แล้วก็ ช้างเฉินยินอยู่ข้างหน้า มือเซตครับเสียเฉินยี่เสิร์ฟ เป็นจิตเปิด พรพันธ์นี่โอ้ แม่ต้องบอกว่าเน้นๆเลยครับ
ปิดที่ปลื้มจิตนะครับบอล
โอ้โห
สั้นๆ
ครับ เกี่ยวมาให้ครับ
ก็มาตรฐานเท่ากับเซตแรกเลยนะครับคะแนน 25-18 นะครับทีมไทยชนะ